นี้แขกรับเชิญของเรานะครับเคยเป็นโรคกรดไหลย้อนถึง สิบหก ปีเต็มๆจนกระทั่งได้พบกับผลิตภัณฑ์จาก Operation บิม จึงมีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับคุณเก๋พจนาสุวรรณปินทะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
หนูเป็นมาถึงตั้ง สิบหก ปีเชียวเหรอคะ
ค่ะอาจารย์
ในหนูลองเล่าอาการสิคะคำว่ากรดไหลย้อนอาการเป็นยังไงคะ
กรดไหลย้อนก็ มีอาการแน่นจุกเสียดแล้วก็หายใจไม่สะดวกค่ะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะจะอึดอัดมากแล้วก็จะมีถ้าทานมากๆก็จะมีย้อนขึ้นมาให้เราเคี้ยวใหม่อีกครั้ง
ย้อนมาเลยเหรอ อันนี้ไม่ได้กรดไหลย้อนนี่อาหารไหลย้อนเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ด้วยค่ะด้วยค่ะแล้วก็เวลากรดไหลย้อนเนี่ยจะจะมีอาการแสบแล้วก็ขมคอ
อ่า ขมคอแสบบริเวณหน้าอกนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ จะจะทางเดินอาหารเลยค่ะอาจารย์
อ๋อทางเดินอาหารเลยแล้วมีอาการแบบชนิดหายใจลำบากเพราะตรงนี้มันตันๆบ้างไหม
ค่ะ มีค่ะ
อืม
เหมือนเหมือนที่แรกครั้งแรกนึกว่าเป็นโรคหัวใจไปตรวจก็ไม่ไม่ไม่มีอาการไม่เป็นแล้วก็พอพอหลังจากที่ทราบสิบหกปีนะคะอาจารย์พอครั้งแรกนี่ก็
อืม ค่ะ
หมอจะบอกว่าเป็นโรคกระเพาะตลอดเลยแล้วก็ให้ยาลดกรดมาก็ไม่ดีขึ้นทานเข้าไปก็แน่น
อืม มันเป็นเพราะว่าไอ้เรื่องกรดไหลย้อนมันเป็นโรคใหม่หรือเปล่าอันนี้พี่ไม่แน่ใจนะเพราะตัวพี่เองเนี่ยไม่เคยได้ยิน
ค่ะสงสัยประมาณนั้นมั้งคะอาจารย์เพราะว่า
สมัยก่อนใครเป็นก็เลยว่ากระเพาะกระเพาะไปก่อนอืม
โรคกระเพาะ ใช่ประมาณนั้นนะคะแล้วพอพอเรา
อืม
พอเราได้ทานกรดอ่ายาลดกรดเข้าไปก็อาการไม่ดีขึ้น
อืม
มันแน่นทานอะไรไม่ได้เลยค่ะอาจารย์อึดอัดมาก
เดี๋ยว นิดหนึ่งอาการอย่างเงี้ยพี่เคยเป็น
ค่ะ
เวลาถ้าเกิดเราทานอาหารก่อนนอน มีอาการนี้เกิดขึ้นไหมเพราะบางครั้งเนี่ยพี่เป็นคนที่จุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บขณะที่ดูทีวีก่อนนอนนะ
มีค่ะ ค่ะ
แล้วเวลาพอจะนอนพี่จะมีความรู้สึกเหมือนหายใจลำบาก
ใช่ค่ะ
นะมันอึดอัดตรงนี้ฮะอ๋อใช่ไหม
ไม่ย่อยค่ะอาจารย์ <laughs> ค่ะแล้วก็
มันจะเป็นงั้น
แล้วนอนนอนลงไปเลยไม่ได้นะคะต้องใช้เวลานั่งอยู่สักพักหนึ่งสักครึ่งชั่วโมง
หรือบางทีพี่ใช้วิธีการกลืนน้ำลายเข้าไปช่วยเพื่อที่จะทำให้เราหายใจได้ไม่งั้นพี่หายใจไม่ออกจริงนะ
ได้ค่ะแต่แต่
ที่จะหาเรื่องเหมือนจะกลืนน้ำลาย
ค่ะ
หรือไม่งั้นก็ต้องรีบจิบน้ำเข้าไปเหมือนให้มัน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 ไปทะลวงอะไรบางอย่างเอออย่างเงี้ย
โล่งๆ <laughs> ประมาณนั้น
แต่ว่ามันเกิดอาการที่จะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยกูจะตายไหมเนี่ยเหมือนกูหายใจไม่ได้
ใช่ค่ะใช่ค่ะอาจารย์เป็นเป็นอย่างนั้นเลยแล้วอึดอัดมากโอ้โหแบบทรมานเวลานอนหายใจไม่ออกบางครั้งนะคะมีเพื่อนมานอนด้วยให้เพื่อนกดหน้าอกให้เพื่อเพื่อให้เราหายใจสะดวกขึ้น
ใช่ไหม อืม คือคือพี่พี่พี่อาจจะไม่ได้เป็นรุนแรงอย่างที่เอ๋เป็นแต่ว่าอย่างเอ๋เป็นแต่ว่าพี่มีความรู้สึกว่าบางครั้งพี่มีอาการแบบนั้นนะคือหายใจยาก
ค่ะ ค่ะ
คือยังไม่ถึงขนาดแสบอ่าไอ้ทางเดินอาหารหรือว่ามีอะไรอาเจียนออกมาไม่ใช่
ค่ะ ค่ะ
แต่หลายครั้งบางครั้งว่าเวลาถ้ากลางคืน จุ๊บจิ๊บนานเกินไปเพราะเมื่อหนังสนุกก็ได้ดูซะหลายตอนนะพอดูหลายตอนก็จะนานเกินไปจะเริ่มแบบตรงนี้แน่น
นาน อึดอัดค่ะ
หายใจไม่ได้ดัดมากลุกขึ้นมากินน้ำบ้างหรือกลืนน้ำลายเข้าไปบ้างถึงจะหายนะฮะเอาละครับคุณผู้ชมก่อนที่เราจะคุยกับคุณเก๋ต่อเรามาดูสักนิดหนึ่งนะครับว่า
ใช่ ค่ะ ค่ะ
สาเหตุของโรคนี้มันคืออะไรนะครับตรงนี้เนี่ยท่านรองศาสตราจารย์ดรอำไพปั้นทองจะเล่าให้เราฟังครับ
โรคกรดไหลย้อนนี้มันมาจากภาษาอังกฤษว่า Gastroesophageal
ฮะ
Reflux Disease
อ๋อรีนะย้อนกลับฮะ
ฮะ ก็ยอกเรียกสั้นๆว่าเกิดนะฮะอันนี้ก็สาเหตุก็มันมีทั้งพันธุกรรม
ฮะ
แล้วก็มีทั้งสิ่งที่ตัวเองทำเช่นกินอาหารเยอะเกินไปนะฮะ
อืม
สาเหตุที่เป็นพันธุกรรมก็อาจจะเกี่ยวมาเนื่องจากหูรูดที่หลอดอาหารมันมันทำหน้าที่ไม่ดีนะฮะ
อืม
ถ้าเรากินอาหารเยอะเกินไปเนี่ยกระเพาะมันบีบตัวไม่ได้
อืมอืม
พอมันบีบตัวไม่ได้มันก็ไล่อาหารไปที่ลำไส้ไม่ได้
ฮะ
ทีนี้มันก็เกิดแก๊ส
ฮะ
พอแก๊สมันก็จะเรอพอเลอมันก็ขึ้น นะฮะ
อืม
ทีนี้โรคกรดไหลย้อนกลับเนี่ยสิ่งที่ไหลย้อนเนี่ย มันจะเป็นกรดที่อยู่ในกระเพาะหรือบางครั้งถ้าเป็นเยอะๆเนี่ยมันเอาน้ำย่อยในลำไส้มาด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นคนที่เป็นโรคพวกนี้จะรู้สึก เปรี้ยว เหม็นเปรี้ยวเวลาเลอออกมาใช่ไหมคะรู้สึกเหม็นเปรี้ยวแล้วก็บางครั้งรู้สึกขมปากด้วย
อืม
ทีนี้ถ้าสมมติมันเกิดการไหลย้อนอย่างนี้บ่อยๆโดยปกติร่างกายของเราเนี่ย ที่กระเพาะและลำไส้ส่วนต้นเนี่ยมันจะมีกลไกในการป้องกันไม่ให้เยื่อเมือกบริเวณนั้นถูกกรดกัด มันก็จะหลั่งเมือกออกมาที่เราเรียกมิวคัสนะครับแต่ว่าที่หลอดอาหารเนี่ยมันไม่มี หรือถ้ามีก็น้อยมากเพราะฉะนั้นพอกรดไหลย้อนกลับ
ฮะ
มันก็มีโอกาสกัดได้ใช่ไหมฮะถ้ากัด เป็นอยู่เป็นประจำหลายครั้งเข้านานเข้ามันก็จะกลายเป็นแผล
ฮะ
พอเป็นแผลเนี่ยมันก็อาจจะมีเชื้อเข้าไปอะไรเข้าไปแล้วก็เกิดการอักเสบ มันก็จะเกิดแผลแถวนั้นเพราะฉะนั้นคนที่เป็นเกิดเนี่ย อาการของเขาคือเจ็บบริเวณลิ้นปี่ เหมือนกับเป็นโรคหัวใจ
อืม ค่ะ
บางคนคิดว่าฉันเป็นโรคหัวใจแน่แต่จริงๆไม่ใช่
ตลอดสิบหกปีที่หนูเป็นเนี่ย
ค่ะ
หนูใช้ชีวิตอย่างไรในการจะปกป้องป้องกันแก้ไขไม่ให้สิ่งเหล่านี้มันลุกลาม
ดูแลเรื่องอาหารค่ะง่ายสุดเลยค่ะอาจารย์
อ่า
แต่ถามว่าง่ายง่ายไหมก็ก็ไม่ง่ายเพราะว่าเราทำงานกับโรงแรม
แหมบางครั้งมันก็มีของอร่อย
<laughs> ธรรมดาค่ะ
อ่า
แล้วก็ทานกับกับอาหารโรงแรมเนี่ยเขาจะเขาจะมีแบบบังคับไว้เลยว่าวันนี้ต้องทานอะไร
อ่าใช่เพราะว่าหนูต้องทานที่อ่าแคนทีน
คันทีนค่ะ
พอที่แคนทีนปั๊บเนี่ยอาหารมันก็จะเป็นอาหารประจำวันนะก็จะมีอ่าผัดมะเขือยา
เหมือน ค่ะประมาณนั้น
ว ผัดหอยลา
<laughs> ค่ะต้องกินทุกทานทุกคน
ย ผัดหัวไชโป๊
ค่ะ ก็พอพอเราพอเรา
พี่เล่นละครอยู่หกเดือนพี่กินประจำที่แคนทีน
<laughs> แล้วเราถ้าเป็นไปได้เนี่ยค่ะเกดจะทำอาหารประเภทผักอย่างเดียวอะค่ะมาทานอาจารย์เพราะว่าเราทานของมันไม่ได้พอเราทานของมันเข้าไปปุ๊บมันจะรู้สึกแน่นทันทีเลยมันไม่ไม่ย่อย
ทานอาหารแคนทีนเนี่ยนะ
ค่ะ
ถ้าไม่ออกกำลังกายไม่อ้วนให้มันรู้ไป นะฮะ
แน่นอนค่ะ
ขนมปังปิ้ง
อ่า
ไข่ดาวข้าวเป็นหลักนะ <laughs> ก็เป็นอย่างนั้น
แน่นอน ค่ะ
ซึ่งตรงนี้หนูก็ต้องลำบากละสิ
ก็ก็ต้องต้องนิดนึงค่ะเพราะถ้าถ้าไม่ดูแลสุขภาพค่อนข้างทรมานอย่างที่อย่างที่บอกก็คือจะอยู่ได้ถึงสิบหกปีในในโลกนี้ก็รู้สึกแบบ
เออหนูเก่งมากหนูเก่งมาก
โอ้แบบอึดอัดมากค่ะอาจารย์ต้องต้องรับประทานอาหารที่ที่ทุกคนทานเราเราบางครั้งเราไม่มีเวลาเราก็ต้องรับประทานอย่างนั้น
อืม
แล้วถ้าเกิดเราทำมาเตรียมมาเราก็ได้ทานอาหารที่เบากับท้องหน่อยอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
หนูอยู่ทรมานมาสิบหกปีนี้หนูเก่งเพราะพี่เนี่ยแค่เป็นนิ่วครั้งเดียวเนี่ยนะ วันที่เขาพาพี่จากบ้านไปโรงพยาบาลเนี่ย
ค่ะ
รู้ไหมในรถพี่ตะโกนอะไร ให้กูตายให้กูตายพี่ร้องคำเดียวเลยคือมันเออมันเจ็บจนอยากตายอ่ะ
อืมค่ะ
คือไม่คิดอยากจะอยู่อีกแล้วอ่ะพี่เข้าใจเลยนะว่าเวลาที่คนเขาเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วที่บอกว่าทนพิษบาดแผลไม่ไหวหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะวันนั้นพี่ไม่ได้มีแผลไม่มีอะไรเลยแต่ว่านิ่วที่มันทำให้เราปวดท้องมากแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยละ
ค่ะ ปวดค่ะ
จะออกจากบ้านไปสอนหนังสือละ
ค่ะ
รู้สึกอาการมันปวดท้องเจ็บเจ็บเสียดๆกันไม่รู้ก็ลงนอนพอลงนอนมัน ความเจ็บปวดเนี่ยมันแหลมคมขึ้นเรื่อยๆมันจี๊ดจี๊ดจนบอกบอกคนรถบอกไม่ไหวแล้วเขาไปสอนไม่ได้ไปโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้เลยขนาดจากบ้านไปโรงพยาบาลเนี่ยตะโกนคำเดียวเลยให้กูตายให้กูตายคือมีความรู้สึกวันนั้นเนี่ยความตายท่านจะทำให้เราหลุดพ้นจากความเจ็บปวดได้แต่หนูเก่งมาก
ค่ะทรมาน ทรมานค่ะอาจารย์
อ่ะ
ปวด
ทีนี้แล้วหนูมาเจอกับ ผลิตภัณฑ์ของ Operation บิม ได้อย่างไร
คือจริงๆแล้วเป็นเป็นอะไรที่ชอบนะคะเรื่องเรื่องเกี่ยวกับมังคุดปรากฏว่าชอบ
อ๋อ เอาเป็นคนทานมังคุดชอบมังคุด
อ่าชอบทานมังคุดมาก
พี่เนี่ยนะถ้าเกิดไม่มีใครเตือนนะคะสองโลพี่ก็หมดในวันเดียว
ค่ะชอบมาก
คือเดี๋ยวนี้ไม่ใช่วันเดียวคือวันซิตนั่งทีเดียวแล้วเอามาวางกองหน้าสองโลเนี่ยถ้าเกิดไม่มีใครเตือนพี่จะหมด
<laughs> เหมือนกันค่ะอาจารย์ชอบมากก็ก็พอพอรู้ว่ามีมีงานวิจัยตรงนี้ค่ะเข้าไปดูพอเข้าไปดูแล้วก็เออถ้าถ้าเป็นไปได้เนี่ยน่าน่าจะดีกับสุขภาพก็ก็ได้ลองมาเข้าเข้ามาที่ที่ที่บริษัทแล้วนะคะแล้วก็
อ่า ทีนี้ก่อนหน้าที่หนูจะมาเชื่อมังคุดเนี่ย
ค่ะ
ในวัยเด็กเนี่ยหนูได้เคยได้ยินได้ข่าวอะไรเกี่ยวกับมังคุดมาก่อนหรือเปล่า
ก็มังคุดนี่จะเป็นผลไม้เย็นนะคะอาจารย์พอทานแล้วก็จะรู้สึกว่าไม่ไม่ร้อนก็ชอบตรงนี้อย่างอย่างแรก
ฮะ อ่ะนั่นหนูรู้เหมือนคนใช้ที่บ้านพี่แต่พี่เนี่ยตอนเด็กๆเนี่ย
<laughs> ค่ะ
พี่จะเดินผ่านตามเพื่อนบ้านเนี่ยนะฮะพี่จะเห็นกระด้งบ้างถาดบ้าง มีเปลือกมังคุดตากแห้งอยู่ เพราะฉะนั้นความเชื่อที่ว่ามังคุดเป็นยาเนี่ยมันฝังอยู่ในหัวพี่อยู่แล้ว
ค่ะ
นั้นเมื่อมีใครมาพูดถึงมังคุดเป็นประโยชน์ในแง่ของการดูแลร่างกายหรือสุขภาพดีเนี่ยพี่เชื่อได้ง่ายมากเนื่องจากว่าความความรู้ตรงนี้มันมีอยู่ ส่วนคนใช้พี่เนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเกิดพี่ขอกินทุเรียนจะบอกว่าแล้วอาจารย์ซื้อมังคุดมาหรือเปล่าคะอ่าเราถามว่าทำไมล่ะก็กินร้อนจนต้องกินเย็นเข้าไปแก้นะคะคือเธอจะไม่ยอมให้พี่กินทุเรียนโดยไม่กินมังคุดนี่เป็นคนใช้บ้านพี่เลยนะเธอถือเป็นหลักเลยนะ
คือมังคุด ค่ะ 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 ค่ะ
วันไหนพี่จะกินทุเรียนพี่ไม่ซื้อมังคุดเธอจะไม่ป้อนให้กินเธอจะไม่เสิร์ฟให้กินเธอจะต้องไปซื้อมังคุดมาก่อนแล้วเธอก็จะเอาทุเรียนมาวางแล้วเธอต้องเอามังคุดมาประมาณสี่ห้าลูกบอกอาจารย์กินทุเรียนแล้วอย่าลืมกินมังคุดนะคะเธอจะพูดอย่างนี้ตลอดนะฮะอ่ะอันนี้ก็เป็นหลักการอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้พอหนูเข้าไปแล้วเป็นยังไงต่อ
พอเข้าไปได้ได้ได้ทานนะคะเริ่มแรกก็ก็ทานเข้าไปอาทิตย์แรกนะคะอาจารย์บิมบิมเข้าไปอาทิตย์แรกเนี่ยผลิตภัณฑ์พอพอเราทานปุ๊บอาทิตย์แรกแค่แค่แค่วันแรกอาการปวดแสบน้อยลงแต่ถามว่าหมดเลยไหมไม่ค่ะก็
อืม ฮะแหมแหมมันคงไม่ใช่อะไรที่พิเศษมันก็ค่อยปรับค่อยๆอะไรไปอ่ะ
ค่ะใช่ใช่อาจารย์พอพอพอหลังจากนั้นเราทานไปได้หนึ่งอาทิตย์อืมอาการปวดแน่นไม่มีแล้ว
อือหือ
แล้วก็อืมทานต่อต่อเนื่องนะคะทานไปเรื่อยๆเลยก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเดือนนึงแล้วอ่ะอาการไม่มีแล้วก็คือดีขึ้นเลยหนึ่งเดือน
ค่ะ อ่า อ่า
โอ้อย่างนี้ไม่ได้แล้วต้องทานต่อเพราะว่า
อ่า
เราก็ไม่รู้ว่าไอ้สิบหกปีที่เราเป็นเนี่ยมันเยอะขนาดไหน
ค่ะ
เราก็เลยต้องต้องทานต่อเนื่องพอเดี๋ยวนี้ไม่มีอาการนั้นเลยแล้วแล้วหนูทานเผ็ดได้ด้วยตอนช่วงนี้
อ่า อืม อ๋อเหรอฮะ
ค่ะได้ได้ทานทานเผ็ด
หนูบิมมากี่เดือนแล้ว
บิมมาสิบเดือนแล้วค่ะอาจารย์
อืม เห็นได้ข่าวว่าหนูเคยมีซีสต์ด้วย
มีซีสต์ที่หน้าอกค่ะด้านซ้าย
แล้วส่วนนั้นเนี่ยบิมเนี่ยช่วยอะไรเกี่ยวกับเรื่องซีสต์หนูบ้างไหม
เอ่อตอนครั้งแรกนะคะที่ที่เป็นตอนตอนเรียนอยู่ปีหนึ่งเนี่ยจะเป็นซีสต์อยู่ที่หน้าอกด้านซ้ายก้อนหนึ่ง
ฮะ
แล้วได้ไปผ่าที่โรงพยาบาลนะคะพอพอผ่าเรียบร้อยถามหมอว่ามีสิทธิ์เป็นอีกได้ไหมหมอบอกว่า
ฮะ
มีสิทธิ์เป็นอีกได้
อืมอืม
ก็ถ้ามันไม่โตขึ้นหมอก็บอกว่าไม่ไม่จำเป็นต้องผ่าแต่ไปกลัวเขาอ๋อไม่กลัวไม่ได้ต้องถามแล้วอาจารย์พอพอหลังจากนั้น
ค่ะ เขาว่าผ่าตัดใครจะไม่กลัวนะ
ค่ะ พอหลังจากนั้นผ่านมาสามปีค่ะอาจารย์เป็นขึ้นมาอีกสามเม็ดเลยทีนี้สามสามจุดด้วยกัน
อืม โอ้โห ฮะ
แล้วก็ประมาณ สองเซนค่ะอาจารย์ประมาณนั้นก้อนต่อก้อนนะคะแล้วก็มีเล็กที่สุดก็ประมาณประมาณนิ้วนางนะคะ
พอไม่มือฮะ ฮะ
เซนหนึ่งประมาณนั้น
ค่ะ
พอหลังจากบิมแล้วบิมมาได้สิบเดือนแล้วเอ๊ะสังเกตคือคือจะจะชอบสังเกตนะคะพอหมอบอกว่าถ้าโตขึ้นให้ไปหา
เราต้องทำดู
ค่ะต้องต้องดูสังเกตว่ามันใหญ่ขึ้นไหมแต่ถ้าไม่ใหญ่ขึ้นเราก็เอ๊ะพอคำไปเอ๊ะทำไมมันเล็กลง
อ่าอ่า
แล้วแล้วก็คือคือเล็กลงไม่พอคือมันหายไปสองเม็ดแล้วแล้วเม็ดสุดท้ายนี่ก็เหลือแค่ปลายนิ้วก้อย
ฮะ นั่นหมายความเม็ดที่ใหญ่ที่สุดเหลือนิดหน่อย
ค่ะใหญ่ที่สุดเหลือเหลือเหลือแค่ปลายนิ้วก้อย
อ่าแต่เม็ดเล็กๆหายไปแล้ว
ค่ะประมาณนั้นแล้วก็ถามท่านดร.อำไพตอนอ่าช่วงช่วงแรกๆนะคะเห็นขนาดมันเล็กลงก็เลยเลยเลยถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับร่างกาย
อืม ฮะ ฮะ
อาจารย์ก็ให้คำตอบดีมากก็คือคือได้รู้เลยว่า มีการปรับ ภูมิคุ้มกันของเราให้ให้ให้ร่างกายเนี่ย สมดุลมากขึ้น
อ่า
สิ่งที่เราเป็นอะไรมากมันก็จะจะลดลงให้ให้เราหายคือไม่ใช่อย่าอย่าพูดว่า <laughs> อาจารย์คือมันไม่มีแล้วอ่ะ
อ่า
เราก็เลยรู้สึกว่าเออมันก็ดีกับร่างกาย
ก็หมายความว่าไอ้ไอ้สิ่งแปลกปลอมในร่างกายก็หายไป
ค่ะ ค่ะ
ส่วนเกินส่วนขาดมันก็ถูกปรับเพราะเราเราพูดอยู่ตลอดเวลาว่ามันเป็นเรื่องของการสร้างสมดุล
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยเมื่อเป็นการสร้างสมดุลก็แปลว่าส่วนเกินมันก็ต้องหายไปไอ้ส่วนขาดมันก็ต้องเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ
ค่ะอาจารย์ ค่ะ ค่ะและอีกอีกอันหนึ่งคือที่ได้ก็คือโรคภูมิแพ้ดีมากเลยค่ะอาจารย์เดี๋ยวนี้หนูหนูลุยฝนได้โดยไม่กลัวฝนไม่เป็นไข้ไม่อะไรเลยแล้ว
อ่า อืม รู้สึกว่าเรื่องบิมกับโรคภูมิแพ้เนี่ยพี่ได้ยินมาหลายคนแล้วนะคะ
ง่ายมาก
คนที่เคยเป็นผื่นก็รู้สึกว่าผื่นหายไป
ค่ะ ค่ะ
อย่าง ที่เขาเป็นแดนเซอร์คนหนึ่งเนี่ยเขาบอกเขาเป็นคนที่เป็นภูมิแพ้เหงื่อ
ค่ะ
แต่โดยอาชีพของเขาจะให้ไม่มีเหงื่อเป็นไปไม่ได้เต้นระบำรำฟ้อนอยู่บนเวทีเนี่ยมันก็มีเหงื่อแล้วเขาเป็นครูสอนเต้นด้วยนะคะมันก็ต้องมีเหงื่อเขาบอกทุกครั้งที่มีเหงื่อเนี่ยโอ้โหเขาจะทรมานมากนะคือผื่นจะขึ้นตามเนื้อตามตัวแต่ตอนนี้พอเขาบิมแล้วเนี่ยปรากฏว่าณเวลานี้เขาก็สอนเต้นได้เขาก็เต้นรำของเขาเองได้ในการประกอบอาชีพโดยไม่ต้องเผชิญกับสิ่งเหล่านี้เลย
ค่ะ
อันนี้หนูก็คงจะอยู่กับกองผ้าได้ต่อไป
ได้ค่ะ <laughs> สบายมากเลยค่ะอาจารย์
ไม่ต้องทุกข์ทรมานกับตรงนี้อีกแล้วทีนี้ส่วนใหญ่พวกเราเนี่ยพอเราบิมกันเรียบร้อยแล้วเราได้
ค่ะ
ผลอย่างนี้เราเชื่อมั่นเราก็มักจะถือว่าการแนะนำให้คนบิมเนี่ยมันเป็นกุศลของชีวิต
ค่ะ ค่ะ
หนูได้แนะนำให้คนอื่นบิมบ้างยัง
ได้ค่ะก็คนรอบข้างใกล้ตัวคือคุณพ่อคุณแม่
ฮะ ฮะ
คืออายุเยอะแล้วเราก็เลยต้องต้องดูแลท่านนิดนึงเก๋ก็ได้ได้แนะนำคุณแม่เองเป็นเรื่องเรื่องเกี่ยวกับเข่า
ฮะ ฮะ
เดินไม่สะดวกนะคะอาจารย์เวลาขึ้นบันไดเงี้ยเห็นแล้วทรมานก็เลยบอกคุณแม่ว่า ครั้งแรกนะก็ก็กลัวๆเหมือนกันกลัวๆกล้าๆก็แม่ลองลองก่อนนะกระปุกแรกนะแม่ถ้าไม่ดีก็ไม่ต้องกินแล้วนะ
อืม อ่า อืม
ปรากฏว่า เดี๋ยวนี้ค่ะถ้าหมดเนี่ยแม่จะต้องโทรหาตลอดว่าจะต้องทานน่ะรู้สึกว่า หวัดก็ไม่เป็นอะไรเงี้ยค่ะอาจารย์แล้วแล้วดีขึ้นกับกับตัวเขาเองแม่แม่เป็นโรคความดันต่ำด้วยนะคะ
อ่า
ก็จะทำให้ร่างกายแม่เขาดีขึ้นแล้วไม่มีอาการเวียนหัวเลยค่ะ
แม่หนูเริ่มเป็นเหมือนพี่แล้ว พี่เคยบอกดรพิเชษว่าพี่จะอยู่บนหัวนอน
ค่ะ
พี่จะอยู่บนโต๊ะอาหาร
ค่ะ
และพี่ก็อยู่ในรถ
ค่ะ
บังเอิญไปต่างจังหวัดเนี่ยไม่ได้เอารถไปบินไปแม่มันน่าโมโหนะในนั้นก็มีในนี้ก็มียังอุตส่าห์ขาดจนได้ก็เลยทำให้มีปัญหาแม่วันนี้ต้องขอบคุณหนูมากนะครับที่ให้ความรู้กับเรา
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
นี่แหละครับบิม ก็คือ balancing immune สำหรับชีวิตที่มีคุณภาพและมีสุขภาพดีครับ